สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าทุกทุกๆท่านเนาะวันนี้มาพบกับสองสมารี Channel อีกคือเก่ามื้อนี้เฮาพาไปเที่ยวเนาะทุกคนเดี๋ยวไปรับชมรับภาพบรรยากาศกันเลย อันนี้ทุกคนตอนนี้เฮามาฮอด <laughs> บ่อนท่องเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยเนาะถ้าถ้าเขาซื้อซื้อของกินอยู่เนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ป๊อปกอกป๊อปคอร์นแล้วก็มีเครปเนาะทุกคน นี่ราคากะฮะ ไม่ยัง บอมันหนักมันเต็มเลยนี่ เอาไปไปโดดโดด <laughs> นี่จ้าพากันยืนท่า ท่าอันนี้อยู่เนาะ สดำซื่อๆยัง อันนี้ บรรยากาศหานขาย หานขายของข้างทางเนาะทุกคนเออข้างข้างนอกเนาะ ข้างในคนได้หลายทางหุ่นเนาะ เดี๋ยวถ้าซื้อของกินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพาเขาไปเบิ่งทางในเด้อ ตอนนี้กำลังถาถาน้อง <laughs> ซื้อน้ำอยู่เนาะ นี่ซื้อน้ำจ้า โอ้มีหมูปิ้งมีหยังนะมีปอยังหมูปิ้งมันวะฮะ เออ เดี๋ยวนะทุกคน บรรยากาศจังนี้ก็แบบนี้แหละจ้า อ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในเนาะทุกคนนี่มี มีน้องป่านำโอ้มีน้องเป็ด <laughs> มีรอยเป็ดนำอยู่ทางนั้นเนาะนี่จ้าก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ข้างในสถานที่ท่องเที่ยวก็คือ อันลันตาดฟาร์มรีสอร์ทเด้อทุกคน นี่ <laughs> เป็นสะพานเอ่อสะพานแบบแบบอยู่บางเวียงเลยเนาะทุกคน นี่ นี่จ้า บรรยากาศตอนนี้ก็ อ่า อันนั้นเนาะ คึม <laughs> อันนี้น้องสาว <laughs> จ้าเดี๋ยวเราไปย่างพาไปเบิ่งเนาะทุกคน น้องปลา อู้โอ้น้องเป็ด <laughs> น้องเป็ดค่ะลอยอยู่ทางนั้นเนาะทุกคน นี่จ้า นี่ บรรยากาศทางในเนาะทุกคนก็คือคืนดีคนได้ <laughs> นี่จ้า ก็อยู่กลางครัวเนาะทุกคนกำลังสงสัยอยู่ว่ามันไดหรือมันโยก <laughs> มันไดหรือมันโยกสักครับ
มันอยู่
<laughs> ย่างไปมันก็มันก็แบบคือไหลๆเนาะทุกคนเออเด็กเด็กเด็กหน่อยหรือบุคคลด้อยน้ำบ่เป็นนะบางตกน้ำเด้อก็ว่าเนี่ย
เฮาหน่อยมาเป็น
จ้า นี่บรรยากาศอยู่ทางดังนู่นทุกคน นี่จ้า อันนี้เอาอยู่ตั้งหัวนี่เด้
เอากระทายนะเฮาก็ตียังมีแหละเอาใส่นะ
นี่จ้ะ นี่มีขี่สลิงนำเด้อปรากฏบุรุษคนตัวน้อยๆไปพุ่นแล้ว อ้าวแดดออกมาแล้วจ้าบัดนี้
นี่มันสายสลิงเนาะสายน้ำตกไป
จ้า
ปูนบอลเขาขี่สลิงลงมา
คุณทุกคนขี่สลิงแบบแบบแปลกงูแล้วนะหอยหัวลง <laughs> ปาด คุณ จ้า แต่แต่ห้าโบเต็นมันยังโยก <laughs> อยู่เนี่ยโอ้ โอ้
เนี่ยตัว
เออกัน นี่ เอาเห็น เอาน้ำให้
เอาเอา
ดีก็เนี่ยค่ะ ไปไป
ไม่ได้ไม่ไม่ กลัวมันเปื้อน
ขี่บ่ บอแล้วยังยืนอยู่หันอยู่ บรรยากาศอยู่ทางในแบบนี้แหละทุกคน <laughs> ไป นี่ อันนี้เป็นหาดอาหารเนาะทุกคนนี่จ้า อันนี้ก็จะเป็น <laughs> บอลเป็ดขี้เป็ดเนาะทุกคนโอ้เต็มน้องเลยเป็ดไปใส่ เป็ดเต็มน้องอ้าว อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในน้องหนำเนาะทุกคน <laughs> ปีเป็ดขี้เป็ดอีกเนาะทุกคนโอ้ นี่อันนั้นดินว่าไปเด้อถาถาสาวก่อน นี่ร้าน ร้านสาวก็อยากไปขี่เป็ด <laughs> ร้านสาวก็อยากไปขี่เป็ดนำกันเลยวะถามแม่หม่ำกันเนาะเออถามแม่หม่ำก่อนถามแม่มาก่อน <laughs> จ้าโอ้มีเหืออีก บรรยากาศคือคืนกันนะทุกคนตอนนี้ แบบอืม สองปีใหม่คือคืน นี่จ้าเป็ด เข้าบ่ขี่สดิ้งอีกเนาะสักอ่ะ <laughs> อ่าสากันทันรีมันอยู่คนเด้อสากันทันรีเจอเจอ <laughs> อ่าตอนนี้เรากำลังสิพา น้องๆทั้งหลายไปขี่เป็ด <laughs> ยืนถายืนถาโตเป็ดอยู่ตอนนี้ เป็ดกำลังวางเดี๋ยวถามมาอีกคนนึงก่อน
ได้ขี่แล้ววันนี้เอ้ารถรถ
ถอยถอยถอย
ยับเข้ามา
<laughs> ถอยหลีกรถ ตาน้องชายทั้งหลายเดี๋ยวถ่ายอีกคนนึง ไอ้กุ้งไอ้กุ้งอย่าฝ่าโหลดต้องไปเด้อไอ้กุ้งเด้อ <laughs> ไอ้กุ้งอย่าฝ่าโหลดต้องไปเด้อ <laughs> หาไอ้ก่อน อันนี้อย่าขี้แห้ง
ขั้นขั้นหนึ่งเท่าไรก่อน
โอ้โหเดี๋ยวไปถามค่ะ
หมู
อืม นี่ <laughs> พูดเอื่อยเอื่อยขี่พุ่นอีกคันหนึ่งพุ่นเอื่อยขี่พุ่นคันหนึ่ง
จะไป อย่าเหือท้าเหือ
พาอ้ายก่อน
นั่งสอง
รถเด้อ นี่จ้ากับสถานที่กะโอ้มีแกนำตัวหนึ่ง <laughs> มีแกนำตัวหนึ่งอยู่ในเอ็นบอตะกดนี่นี่นั่นนั่นสะดาสะดานี่เด้เด้แกะ อันนั้นก็จะเป็นป้ายโลโก้ของ อันนั้นเนาะทุกคน ของรีสอร์ทเป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีเป็นรีสอร์ทนำเนาะทุกคนทางนั้น
เอาว่า
บรรยากาศก็โอเค
ให้ให้ในห้า
<laughs> อยากถ่ายรูปโอ้ยอยากถ่ายรูป นี่จ้า <laughs> ลูกๆหลานๆทั้งหลายมากันขึ้นขี่รถจิแตกเนี่ย นี่
เอาจะต้องการต้องการ
<laughs>
พวกพวกพวกเลย
บรรยากาศทางนั้นเนาะ
เห็นได้ไหม
นี่จ้า อ่า ตอนนี้เขากำลังสิพา น้องๆลูกๆหลานๆไปขี่เออเนียนๆไปขี่สวนสนุกอยู่เถิงวันเนาะทุกคน อยากเมิดแน่เนาะ จ้า ฮะ
จะสั่นเลย
สั้นตะว่ะ ฝุ่นน้องน้อง น้อง ถ่ายกันเนตี้ถ่ายกันเนตี้ฝุ่นในกันแดนเอาไว้เดี๋ยว เฮ้ยฮะ
อยากขี่รถไฟ
จะจะอยากขี่รถไถไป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 
ขี่รถไฟ
โอ้ไปขี่รถไฟเห็นบ่ไปยังอ่าตอนนี้เขากำลังทาทาอันนี้อยู่เนาะฮะเอ้า
ที่พาเลยก็ได้
ขี่ทาเลยบ่เอ้าขี่ตัวนี้ ไอ้กุ้งคืนกัน <laughs> เอาจะเสียคันนี้บ่ จับดีๆเด้อ แต่จะขี่คันนั้นแต่ก็มาคันนี้ เอาขาขึ้นนี่ เออเอาจับดีๆเด้อ <laughs> ตอนนี้น้อง <laughs> น้องชายก็นั่งขี่เนาะ <laughs> ม่วนบ่ม่วนบ่ นี่จ้า ทั้งข้างก็สิประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> สวนสนามเด็กหน่อยเนาะเด็กดิน อันนี้จ้า ท้องฟ้ากับคึมคึมฝนสิตกกันเนาะทุกคน อ่า <laughs> เออ ขี่จ้า ขี่คันสีแดงอีกขี่คันใดกับว่าขี่ <laughs> นี่ประแจอีกว่า เนาะทุกคน จากลงจากขั้นนั้นต่อก็สิมาเขาตัวนี้เนาะทุกคนเพิ่นเรียนกันใส่หลายอยู่เพิ่น <laughs> เห็นนะ น้องกระดึงเลย นี่สมุนสิแข่งกันเด้อแข่งกันเด้อ แข่งกันเด้อนี่เด้อ อ้าวสักคำ
สิได้บอลอันนั้นคือบ่เห็นบอล
บ่คัดบ่คัด บ่คัด
เหยียบได้สองคนบ่ เขาเหยียบได้เดียว
เหยียบแล้ว
เอา
เฮ้ พูดนะมีมีแต่พวก
เอ็มาไปมันไทยไปเอ่ยเด้อ
มีแต่พวกลูกพวกร้านเนี่ยกีนี่
ไปมันไทยไปเอ่ยแน่
จ้าทุกคนครั้งแรกที่เฮาสิขี่รถอันนี้เด้อทุกคน ครั้งแรกจ้า
ยกมือแน่ยกมือแน่
ครั้งแรกจ้านี่เอาขี่กับผู้สาวคันทนี
จ้าเอทุกคน
จ้าเอ
เขาเป็นคนขับ
เอาเออเฮาเฮาบ่ขับแล้วก็สินั่งเบิ่งซื่อๆเด้อ
Let's go Let's go
Let's go ไปเลย เหยียบสักคำเหยียบเหยียบ อ้า เอาทุกคนตำกันแล้วทางนั้นตำกันแล้ว ตำกันแล้ว ตำกันแล้ว ไอ้กล้องอยู่ใส่ไปให้กล้องในค่ำพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นไปมาได้แล้วจ้า หมุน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  อ้าวดีดีเอออ้าว อะดี ดีเออ โอ้ยไหวไหว ไปเลยเข้าเลยไอ้กาเข้า อ้าวหมุนหมุนไอ้กาหมุน ตามมาเลย เป็นยังกันเป็นยังกัน ไอ้ย คนนั่งตะขางจะเป็นรอบนะ นั่งตะขางจะเป็นรอบนาน อ้าวมวนมวนมวนอ้าวอย่าตบสิหมุนออก รถไฟส้นกันเนี่ยทางนั้น ทางนั้น อ้าวไปเลย เออดีเขาดีเขา อ้าอย่าตับดิอย่าตับ
ไปแล้วนะ
มาเดียวหมุน อ้าวอย่าตามเฮา อ้าว ออกมาเลยถอยเด้อไปสิถอยก็ถอยเด้อหมดเวลา หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วม่วนบ่ม่วนบ่ม่วน อันนี้จ้าทุกคน ดินแดวมึงนึงนี่ห้องกันเสียงแหบเฮ้ยอยาขี้อีหยัง
พอไปมาติดไป
อ้าว
โอ้โตอีจักจะมาได้เถอะ จะปากจะ
ไหนเวลากลับแล้วทุกคนวันนี้
มันแหงขึ้นสูง
ในเวลากลับแล้ว
เขาบอกให้คนดูเดี๋ยว
นี่
เขาจิปิดเดี๋ยวเขาจิ
ฝนกะสิตกแล้วเนาะทุกคนคุณ ขี่มือ ขี่บางหนึ่งห้องจนเสียงแหบ ขี่บางหนึ่งห้องจนเสียงแหบเบิด นี่จ้า บอลดินให้เด็กหน่อยดินได้เนาะทุกคนเนาะ
อ่ะถามเรื่องผมก็ให้แต่ปุญญาชี้นะ
อันนี้ก็คือเป็น signature <laughs> ของของงานนี้เนาะทุกคนนู่นเป็นบอลป้าย เป็น กังหันลมแล้วก็มี ป้ายนี่เนาะทุกคนเลย อันนี้ก็จะเป็นกวาง <laughs> ที่เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะทุกคนนี่ หนึ่งกวางหรืออีหยังเกาะ ก็จะเป็นกวางเลยเนาะทุกคน นี่ ก็เวลาเริ่มทุกคน ไปถ่ายรูป <laughs> หาเราถ่ายรูปเลยแหละทุกคนบ่ได้อีหยังได้ดอกโอ้พุ่น อยู่เทิงพุ่นเป็นไอ้หยังเกาะบ่ฮู้จักชื่อ <laughs> จ้าโอ้อันนี้มี มีโตกวางกวางกวาง โอ้ย โอ้ โหลดขึ้นมาใส่ บ่มีบ่มีอาหารมาให้กินซ้ำโอ้มันมีอากินอยู่ในนี้เนาะ สักคำเออหม่ำอยู่ไส เอาแล้วยังมานี่ตะล่ะ
ไหนยางมาเดี๋ยวจะพากันไปไหน
เออจะหน่อยจงไปหาเราอยู่
ไปเบื่อน้ำอยู่นี่ ถ่ายบ่อยู่เครื่องมาถ่ายปะ
อืม มอบ่ทันได้ขึ้นไปซะ
ซากุระ
อาทิขึ้นไปปะ นี่แล้วขึ้น
อ่ะ มันฝากให้ดำกูจะได้
เราทายในเรา
กินเว้ย ท่านมันมือเปื่อนมือเหนียวเว้ย
อย่าเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งยางยางเข้าไปทางไหนเบิ่งก่อน
ยืนกูตำ
เออจ้ากลัว นี่โอ้หมื่นหมื่นหมื่นถ่ายบ่ มามาโอ้ถ่ายหูก่อนบาทนึง ในเวลากลับแล้ว
เอ๊ะไหนเวลากันทุกคน
กลับแล้ว ขึ้นรถคุณ
คือมันแทนตีดำอยู่ดอก
ขึ้นรถตั้งแต่คุณ ใครเนี่ยโอ้ยไอ้ไอ้กล่องไอ้การเว้น กลับแล้วจ้า